สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ และเราก็ยังอยู่กันที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ กรุงเทพมหานครนะ และในวันนี้นะคะเราอยู่กันในโซนรถกระบะกันบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆของเรานะคะ ส่งรถสไลด์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ศูนย์ บาทนะคะ โปรนี้บอกเลยย้ำอีกครั้งนะคะ ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับโปรดีๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ อ่ะ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะ ลูกค้ารบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปรถเข้าใหม่ของหนูเล็กนะคะอ่าวันนี้เรามากันเลยในส่วนของรถทำมาหากินนะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะสำหรับการประกอบอาชีพนะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับคันนี้นะ รถ กระบะนะคะ Toyota Revo นะ สองจุดสี่ เจ คันนี้ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ คันนี้เนี่ยสีดำๆดุๆแบบนี้เป็น Smart Cab นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า โอ้โห เขาทำตู้ทึบมาให้เนี่ยอย่างดีเลยนะ โครงสร้างแข็งแรงทนทานนะคะ ลูกค้า ราคาเปิดขายเปิดขายกันอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะอ่าเดี๋ยวมาชมการรีวิวกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรบ้าง มีริ้วรอยมีตำหนิตรงไหนบ้างหรือไม่นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวดวงไฟนะคะ โคมไฟเขาก็ขัดมาใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะ รถค่อนข้างที่จะใหม่นะคะคันนี้นะ อ่าด้านล่างเนี่ยเขามีการตกแต่งตัวเบ้าของตัวไฟตัดหมอกนะคะ แต่ไม่ได้ใส่มาให้นะ คันนี้เลขทะเบียนที่ได้ไปนะคะ จะเป็นเลขทะเบียนสองทพเท่าพอพานแปดห้าสองสามนะคะ กระจังหน้าเขาก็มีการตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ สีเงินเงินแบบนี้นะ แล้วตรงนี้ก็เป็น เงาเงาสีดำแบบนี้เลยนะ พร้อมกับตัวโลโก้โตโยต้านะคะ อยู่ตรงกลาง สีดำดุสวยงามมากเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นริ้วรอยขนแมวเลยนะ ตัวล้อแม็กล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นล้อกระทะนะ ยางที่ได้ไปค่ะ เป็นยาง Bridgestone นะ สัปดาห์ยางอยู่ที่ สี่สิบแปด ปี สิบแปด นะคะ สำหรับตัวโช้คโช้คเดิมนะ จากโรงงานนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้ออะไรนี่ก็เดิมๆเลย สีดำทั้งคันเลยค่ะลูกค้า สายทำมาหากินพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยมีการตกแต่งเป็นตัวเมทัลลิกนะคะ สีเงินเงาๆแบบนี้ แล้วก็มีซ่อนไฟเลี้ยวด้านนี้มาให้ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดให้สองบานนะ ตัวมือเปิดประตูนะคะ เป็น โครเมียมทั้งอันเลย เปิดมาแบบนี้นะคะ อ่า ลักษณะโครงสร้างของตู้ทึบด้านบนเนี่ย ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเราให้ชมรายละเอียดรอบๆของคันนี้กัน ปึ๊บนี่ อาจจะมีพวก ใบบงใบไม้สักนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ารถคันนี้จอดอยู่ด้านในนะ ไม่ค่อยสะดวกในการขยับเท่าไหร่นะคะ แต่อยากให้ลูกค้าได้ชมกัน ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวไฟเบรกตรงนี้เลยนะ อ่ะ แล้วก็ ที่เปิดกระบะท้ายเนี่ย จะเป็นโครเมียมทั้งอันแบบนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ลูกค้าจ๋า กันชนท้ายนะ ยังใหม่ๆอยู่เลย อันนี้มันมีในส่วนของตัว อ่ะ ฝนตกนะ ฝนตกใส่แล้วมันทำให้เป็นคราบ แต่เดี๋ยวถ้าเรามีการทำความสะอาดมันนะคะ มันก็จะสวยใหม่เหมือนเดิมนะ ให้ลูกค้าชมรายละเอียดรอบๆนะคะ เดี๋ยวเปิดตู้ทึบด้านหลังให้ดูก่อนเลยดีกว่านะคะ เราจะได้ไม่ต้องเดินมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะ เราก็เปิดอย่างนี้ปุ๊บ อ่า เปิดไขออกมานะคะ นี่ ด้านในเนี่ยเป็นไม้นะคะ ลักษณะแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะ นี่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าที่ทำมาหากินนะ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคันนี้ซื้อไปคันเดียวจบเลย ไม่ต้องไปต่อโครงสร้างอะไรเพิ่มแล้วนะคะ จดทะเบียนให้เรียบร้อยนะ นี่หรือลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถเข้ามาชมรถด้วยตนเองนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหาเบอร์หนูเล็กได้เลยนะ เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะ เดี๋ยวค่อยมาปิด เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าภายในเขาเป็นยังไงนะคะ ภายในเขาก็เป็นสีดำนะ ทั้งคันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่บานประตู คอนโซลคอนโซลนะคะ เบาะเบอะสีดำหมดเลยนะ อ่ะ แผงประตูเป็นสีดำนะคะ และพวกปุ่ม control เนี่ย central lock ต่างๆเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะคะ ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำหนึ่งช่อง ช่องเก็บของต่างๆนะคะ มือจับเป็นสีดำทั้งอันแบบนี้เลย เบาะที่ได้ไปจะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาว เป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะคะ คันนี้เป็น Smart Cab นะ เปิดออกมาได้เลย มีลำโพงอยู่ตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะคะ พวก น็อตยึดบานประตูนะ หัวนงหัวน็อตก็เหลี่ยมๆอยู่เลยนะ ไม่มีรอยไขนะคะ โอ้โห ดูเบาะซะก่อน แสดงว่าเบาะหลังเนี่ยยังไม่มีผู้นั่งมาก่อนเลยนะคะ ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะ การันตีความใหม่เลยค่ะลูกค้า คันนี้โครงสร้างเดิมนะคะ แล้วเราก็รถปีใหม่ เลขไมล์น้อยนะคะ ราคาดีนะ ราคาจับต้องได้นะคะ ลูกค้าสายทำมาหากินพลาดไม่ได้เลยนะคะ พวงมาลัยที่ได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านแบบนี้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กตรงนี้ให้นะคะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์นะ คือใหม่ทั้งคันเลย กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ เปิดประตูมาเนี่ย โอ้โห กลิ่นใหม่มากๆเลยนะ อ่ะ ตัวในส่วนของเครื่องเสียงเล่นได้เป็นโหมด เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ เขาก็ปรับหน้าจอให้ดูทันสมัยนะคะ ดูน่าใช้มากขึ้นนะคะ หน้าอ่าตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็มีตัวระบบ Eco Mode ให้ มี Power Mode ให้ด้วยลูกค้าปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ตามโหมดที่ลูกค้าใช้งานได้เลยนะคะ บริเวณคอนโซลคอนโซลเนี่ยโหใหม่มากๆเลย ตรงนี้เป็นช่องอะไรเนี่ย อ่า ช่องเก็บของนะคะ มีให้ แล้วก็ช่องเก็บเอกสารตรงนี้ก็มีให้เหมือนกันนะ อ่ะ นี่ สวยงามน่าใช้ค่ะคันนี้ ขับออกต่างจังหวัดได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สิ้นเปลืองน้ำมันมากนะ เครื่อง สองจุดสี่ เจ นะคะ ดวงไฟนะคะ ติดปกติเลยนะ คู่หน้า ม่านบังแดดฮะ ฝั่งคนนั่งก็มีกระจกให้ นี่ ในส่วนของตัวโครงสร้างอย่างที่เรียนแจ้งเลยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ภายในเป็นสีดำทั้งคัน สวยๆเลยนะ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปเนี่ยจบเลย ออกทำมาหากินได้เลยนะคะ ให้รถมันผ่อนตัวของมันเองนะคะ สามารถใช้รถทำมาหากินได้ เปิดห้องเครื่องมานะคะ ฝากระโปรงหน้าบอกเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยใหม่มากๆเลยนะ โอ้โหดู ลักษณะฝาครอบเครื่องนะคะ ใหม่มากๆเลยนะ เครื่องแท้เดิมแท้จากโรงงานนะคะนี่ จุด คิว ทรง คิว ซี อะไรยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะ สองจุดสี่ เจ คันนี้ขนาด สองพันสี่ ลิตรนะคะ พวกแผ่นพงแผ่นเพจอะไรเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ น็อตยึดฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้ฝากระโปรงแท้เดิมเลยนะ ไม่เคยถูกถอดไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคันนี้ สีเดิมแท้นะ สีไม่กลับนะ อ่ะ น็อตแก้มซ้ายนะคะ อ่า น็อตยึดฝากระโปรงซ้ายนะ นี่ สวยเลยนะคะคันนี้ โอ้โห ครบจบมากๆเลยนะ ตัวคางนงคันหน้านี่ก็คือยังตรงๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ แบตเบิด โอ้โห ลูกค้าจ๋า คันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆ สภาพห้องเครื่องนี่คือใหม่พร้อมใช้งานนะคะ ครบจบเลยสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถกระบะนะคะทำมาหากิน Toyota Revo สองจุดสี่ เจ คันนี้นะคะ เครื่องดีเซลนะ ลูกค้าติดต่อหนูเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะสำหรับกระบะเราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เปิดราคาขายนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ หกหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าหากอยากดูรถด้วยตนเองนะคะ ลูกค้าติดต่อหนูเล็กเข้ามาเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานคร แต่หากลูกค้าท่านใดไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกัน เพราะเรามีบริการรถสไลด์จัดส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพออกได้จริงไม่จกตาเพียงแค่ลูกค้าเนี่ยมีอาชีพที่สามารถตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนนะคะ เอกสารมีให้ไฟแนนซ์ครบถ้วนนะคะ ลูกค้าไม่เป็นปัญหาเลยนะ ติดแบ็คลิสต์หรืออะไรเข้ามาคุยกันได้ค่ะ ทุกปัญหามีทางออกนะคะ และสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ